พบผู้ป่วย covid-19 ที่สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ห้ามคนพื้นที่ออกต่างจังหวัด พบผู้ป่วย covid-19 ที่สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ ขอความร่วมมือคนพื้นที่ไม่ออกต่างจังหวัดโดยไม่จำเป็น นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีเปิดเผยว่า จากกรณีพบผู้ติดเชื้อ covid-19 เป็นหญิงวัย หกสิบเจ็ด ปี แม่ค้าในตลาดกุ้ง ซึ่งกรมควบคุมโรคได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตามผู้ใกล้ชิด สิบสาม ราย มาตรวจสอบ สอบสวนโรคเพิ่ม สถานการณ์ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในกลุ่มแรงงานต่างด้าว จากการสอบสวนโรคเชิงลึก ซึ่งมีการคัดกรองจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย พบผู้ติดเชื้อ covid-19 ทั้งหมด ห้าร้อยสิบหก ราย และร้อยละ สี่สิบสาม ของผู้ได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยในกลุ่มที่เข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆ อีกทำให้ขณะที่พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการและอาการน้อยมาก และส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ กระทรวงสาธารณสุข สามารถรับมือกับผู้ป่วยได้เนื่องจากเป็นพื้นที่จำกัด ทั้งนี้ขอความร่วมมือคนที่อาศัยอยู่ที่จุดพบผู้ป่วยให้ดำเนินการตามที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ส่วนคนสมุทรสาครขอความร่วมมืองดเดินทางต่างจังหวัดโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ขอให้ผู้ที่ไปตลาดกุ้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ให้สังเกตอาการตัวเอง สิบสี่ วัน พร้อมเลี่ยงการเดินทางด้วยรถสาธารณะ หากมีอาการไข้ไอเจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รับรส ให้เข้ารับการตรวจเพื่อหาเชื้อ มาตรการสำหรับประชาชนทั่วไปขอให้ฟังประกาศจาก สบค ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ช่วยกดกระดิ่ง ถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ